สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าบทวิเคราะห์การเมืองกลยุทธ์ใหม่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์กองบัญชาการตำรวจนครบาล ในที่สุดเป้าหมายการโจมตีในปฏิบัติการเปิดโปงธุรกิจสีเทาของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็มีลักษณะรวมศูนย์กระหน่ำเข้าใส่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลภายหลังจากที่ขี่ม้าเลียบค่ายไม่ว่าจะเป็นการดึงเอาสำนักงานอัยการสูงสุดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการดึงเอากรมสอบสวนคดีพิเศษเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการดึงเอาปปงเข้ามา กล่าวในทางกรณีก็ต้องเป็นเครือข่ายของตู้ห่าว ขณะเดียวกันก็แยกจำแนกออกมาอย่างเป็นพิเศษไปยังบทบาทและความรับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจนครบาล นั่นก็คือ ลงไปในรายละเอียดจากกรณีผับจินหลิงในพื้นที่ของยานาวาเป็นจุดเริ่มต้น ชี้เห็นเงื่อนงำการดำเนินคดีระหว่างคดียาเสพติดกับคดีบ่อนการพนัน พลันที่เรื่องของตู้ห่าวอึกกระทึกครึกโครมขึ้นในขณะที่คดีบ่อนที่ระยองนั้นอยู่ในการพิจารณาของศาลก็มีการโยงรายละเอียดและผลการตัดสินเข้ามาเปรียบเทียบ เป็นการเปรียบเทียบถึงประสิทธิภาพของการสอบสวนและการทำสำนวนอย่างจำแนกแยกแยะ เนื่องจากอยู่ในความรับผิดชอบของพอเดียวกัน หากจำกรณีการบุกจับบ่อนหลงจู้สมชายในห้วงแห่งสถานการณ์โควิดระบาดได้คงนึกถึงบทบาทของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในห้วงที่อยู่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง การลงเอยโดยการ หลงจู้สมชายถูกยกฟ้องเท่ากับเป็นรูปธรรมอันมากด้วยความละเอียดอ่อนยิ่งติดตามแต่ละการเปิดโปงของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ยิ่งสัมผัสได้ว่ายุทธวิธีในการทำงานเป็นไปอย่างมากด้วยประสบการณ์และความชัดเจน ประการสำคัญเป็นอย่างมากแต่ละข้อมูลที่นำมาออกมาเปิดเผยล้วนเป็นข้อมูลจากคนในจึงสร้างความสนใจเป็นอย่างสูงในกระบวนการการทำข่าวการนิ่งเฉยของกองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงไม่ได้เป็นยุทธวิธีที่เป็นคุณ ตรงกันข้ามกลับสะท้อนการตั้งรับ ตราบใดที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลไม่พยายามชี้แจงและทำความเข้าใจ หมัดแต่ละหมัดจากนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์จึงดำรงอยู่ในลักษณะเป้านิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการมีอยู่ของบ่อน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใต้โต๊ะ ภาพที่ปรากฏในโลกแห่งโซเชียล นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือ ในการให้ความจริงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และความจริงนั้น กองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นจำเลย ความคืบหน้าล่าสุด ชวนหลีกภัยชี้ เลือกตั้งครั้งหน้า ซื้อเสียงกระจุย ฉะ รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ไม่ปราบโกง แนะ ประชาชน กาคนดี เข้าสภา ที่รัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา กล่าวถึง ธุรกิจการเมืองว่า ตนขอใช้คำว่า น่าจะใช้เงินหนักกว่าเดิม ตนจึงให้คำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า ประเทศรุ่งเรือง เมื่อบ้านเมืองสุจริต และสภาจึงทำโครงการบ้านเมืองสุจริต ซึ่งที่ผ่านมานั้นได้ทำโพลกับประชาชนชาวบ้าน ปกติชาวบ้านจะอยากให้แก้ไขเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่หนึ่ง แต่ช่วงหลังเสนอให้แก้เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องที่หนึ่ง และเรื่องเศรษฐกิจนั้นเป็นเรื่องที่สอง เพราะคนรู้สึกว่าเป็นอันตรายถ้าการเมืองสุจริต สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิด แต่ถ้าเป็น ธุรกิจการเมือง ผลที่ตามมาคือสังคมที่มีการแสวงหาผลประโยชน์ในทางไม่ชอบ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เพื่อประโยชน์ในทางการเมือง ถ้าสสใช้เงินแล้ว สสเอาเงินมาจากไหน เราทุกคนตอบได้ว่า เมื่อต้องใช้เงินก็ต้องมีผู้ให้เงิน ใครที่รวยพอที่จะเอารายได้หรือมรดกส่วนตัวมาจ่าย ฉะนั้น เราต้องช่วยกันรณรงค์และย้ำให้คนได้เห็นว่า หากอยากได้รัฐบาลดีต้องได้สสที่ดี อยากได้รัฐบาลที่ซื่อสัตย์ก็ต้องได้สสที่ซื่อสัตย์ เพราะในระบบนี้ฝ่ายนิติบัญญัติคือผู้ตั้งรัฐบาลด้วยเสียงข้างมาก ถ้าเลือกประเภทโกงเข้ามาก็ได้รัฐบาลโกงแน่นอนที่สุด ปัญหาจะตกกับชาวบ้านและประเทศชาติ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองคำถามสำคัญจากชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ต่อธุรกิจสีเทา พลันที่มีการลาออกจากตำแหน่งประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.สายตาที่มองไปยังชูวิทย์เริ่มขลัง เป็นความขลังเนื่องจากก่อนหน้าการลาออกไม่กี่วันนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้ออกมาไลฟ์สด ดับเครื่องชน เหมือนกับที่เคยดับเครื่องชนผบชน ไม่เพียงแต่ได้ก่อให้เกิดคำถามในลักษณะเดียวกันหากแต่บรรดาแฟนนานุแฟนของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ร้องเพลงรอ รอดูการตัดสินใจของบชน ประสานกับการรอว่าแต่ละระดับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมองและประเมินจังหวะก้าวของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อย่างไร ยิ่งติดตามยุทธการนี้ ยิ่งบิ๊กเบิ้ม มีคำถามตามมาอย่างมากมายภายหลัง นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาเปิดรายละเอียดสิ่งที่เรียกว่าธุรกิจสีเทา ไม่ใช่คำถามว่าเป็นประโยชน์เป็นคุณหรือไม่ เพราะนับแต่เริ่มแตะไปยังธุรกิจบ่อน ก็เห็นแล้วว่าสังคมได้ประโยชน์ ยิ่งเมื่อลงไปในแต่ละรายละเอียด ยิ่งเกิดอาการครางฮือ แม้ท่วงท่าทำนองของชูวิทย์จะล้าสมัย เพราะล้าสมัยด้วยระบบการเขียนลงบนบอร์ด แทนที่จะใช้ PowerPoint ให้สอดรับกับ iPad ที่มีอยู่ในมือ แต่เมื่อตัวละครแต่ละตัวปรากฏ อย่าว่าแต่บรรดานักข่าว จะหูผึ่งด้วยความตื่นเต้นหากแม้กระทั่งตำรวจก็ยังต้องล้างหูน้อมรับฟัง แล้วก็เล่นไปตามจังหวะอันส่งมาจากชูวิทย์ ต้องยอมรับว่าข้อมูลที่มีอยู่ในมือของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เป็นข้อมูลในระดับที่เรียกว่า Exclusive จึงเกิดคำถามที่ว่าใครป้อนข้อมูล ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากบางแหล่งข้อมูลที่มากด้วยผลประโยชน์ แต่ส่วนหนึ่งก็สะท้อนถึงเครือข่ายของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เอง เหมือนกับเป้าจะมุ่งไปที่ตู้ห่าว กระนั้นก็ยอมรับว่าเครือข่ายตู้ห่าว มีอยู่ดำเนินไปในลักษณะสะสม สัมพันธ์กับกลุ่มของอำนาจ อันสลับซับซ้อน เหมือนกับจะเป็นตำรวจ แต่ไปมากกว่านั้น และที่มากกว่านั้น นั่นแหละสะท้อนให้เห็นในลักษณะการสะสม ซึ่งเกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง ตั้งแต่สังคมเข้าสู่โหมดรัฐประหาร ตรงนี้แหละคือความละเอียดอ่อน ความอ่อนไหว การตั้งคำถามว่านายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์รับงานใครมา อาจเป็นเงาสะท้อนความหวาดระแวงที่ดำรงอยู่ในยุคสมัย แต่ที่สำคัญก็คือ ใครได้ใครเสีย บทบาทของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เป็นคุณอย่างแน่นอน เท่ากับเป็นการเปิดโปงภาพด้านมืดของสังคมออกมา คำถามอยู่ที่ว่า บทจบจะเป็นอย่างไร ความคืบหน้าล่าสุด เพื่อไทยจัด สิบห้า ขุนพล ล็อกเป้าถล่มประยุทธ์ เชื่อซักฟอกในครั้งนี้สะเทือนรัฐบาลได้แน่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายประเสริฐจันทรรวงทอง สสนครราชสีมาเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงการยื่นญัตติอภิปรายทั่วไป โดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง ว่า พรรคเพื่อไทยได้เตรียมขุนพลในการอภิปรายประมาณ สิบห้า คน และข้อมูลครบถ้วนแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างการซ้อมอภิปรายเพื่อให้การอภิปรายมีน้ำหนักมากขึ้น โดยจะเน้นอภิปรายไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นหลัก เพราะเป็นหัวหน้ารัฐบาล นายประเสริฐยังกล่าวว่าทั้งนี้การอภิปรายตามมาตรา หนึ่งห้าสอง สามารถอภิปรายรัฐมนตรีได้ทั้งคณะ ส่วนระยะเวลาการอภิปรายคาดว่า สาม วันน่าจะเหมาะสม เพราะเดิมได้แค่ สอง วัน แต่ครั้งนี้การบริหารราชการของรัฐบาลมีปัญหาจึงต้องได้รับคำแนะนำและได้รับการแก้ไข เพราะการอภิปรายตามมาตรา หนึ่งห้าสอง เป็นการชี้ให้เห็นและให้คำแนะนำเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อปัญหามากก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร เมื่อถามว่าหากดูจากญัตติมีความเป็นไปได้ที่จะสะเทือนถึงผลการเลือกตั้งหรือไม่ นายประเสริฐกล่าวว่า มีผลเพราะเราจะชี้ให้เห็นถึงความผิดพลาดและความล้มเหลวของรัฐบาล เดินมาถึงปลายทางแล้ว คิดว่าเวลาที่เหลือแค่สองเดือนกว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหวังให้กับรัฐบาลมาแก้ไข อย่างน้อยที่สุด บางเรื่องที่จะเกิดความเสียหายก็ไม่ควรจะทำต่อ ฉะนั้นเชื่อว่าการอภิปรายในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์และจะสั่นสะเทือนรัฐบาลได้ โดยพรรคเพื่อไทยได้แบ่งประเด็นการอภิปรายประมาณ สิบ ด้าน เช่น การไม่สามารถทำตามนโยบายที่บอกไว้กับประชาชนได้ บางนโยบายของรัฐบาลที่ไม่ควรเดินหน้าต่อ และการทำงานของรัฐบาลที่ส่อไปถึงทางทุจริต นายประเสริฐกล่าว